ถ่ายไม่ได้กล้องมันสิแตกนะบ่ต้องถ่าย
ตักอาหารเนาะตอนนี้
ไม่ถ่ายวิดีโอ
อืม
มันคือมีตัว
สบายดีสบายดีเนาะ อ่าในตอนนี้ทางสามเณร เพิ่นขุดมังฮุง อ่า เฮ็ดกินตอนเที่ยงเนาะอ่าสันเพล อาหารเที่ยงนึ่งข้าว
พระอาจารย์ป้องพระ
ตอนนี้
อาจารย์
แล้วไว้บ่เฮ็ดบัดนี้
ไว้ อ่า
แต่ไทยกว่าเฮาอัน
เอาพาย
เอามีดเนาะ
เฮ็ดกินเนาะ
ออกไปคือ
สามเณรเพิ่น โอ้
เอาตั้งไฟพูนไฟเจอๆตัวนั้นเอา
เออดังไฟเนาะ
เขามาออกอันนั้น
ออกทีวี
ออกรายการแล้ว
ดังไฟ เฮ็ดกินเองเนาะเพราะว่า สถานการณ์โควิดไปทางใดก็บ่ได้ไปบิณฑบาตก็บ่ได้ไปอ่าเลยซื้อมา อ่าเมืองท่าแขกเราก็ได้ล็อกดาวน์แล้วเนาะอ่าสิบสี่วัน อ่าออกไปไสก็บ่ได้สิบสี่วัน อ่าไปซื้อเนื้อกินก็วานนี้ก็ไปซื้อไว้ซื้อเนื้อกินไว้
อันนั้น
ได้แล้วนะฮะ
อ๋อที่นั่นมันแตกอืม
ก็ไปเอาเลยเต้
ตีน
เออ
หาเลยจ้ะ
ได้ดีกันนะจ๊ะ
ตอนนี้ก็ปิ้งซีนเนาะตอนนี้เนาะ เออปิ้งซีน
ยูทูบคนติดตามหก
แต่ละมื้อเปลี่ยนเมนู
ล้านคน
โอ้พา หกล้านละ
นี่ดิยูทูบอัน
ปิ้งซีนพี่น้อง
นั่นใจบุญ
อ่า สถานการณ์มื้อนี้ไปไสก็บ่ได้
เดี๋ยวไปเลย
เฮ็ดเองสังกะรีเพิ่นเฮ็ดเนาะนี่สังกะรีเพิ่น ปิ้งซีนซีนหมู แม่นหมูกระทะนะ <laughs> ปิ้งซีนอันนี้
มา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 ซอยนี่เด้อ
เตาก็แตกพี่น้องเอ้ย
ใครอยู่ใกล้ๆก็มาซอยแหน่เห็นว่าจ้ะเมื่อยอะไร
อ่า
เฮ็ดกินคู่มื้อ แต่จำเป็นแล้วบ่มีไผเฮ็ดอยู่นี่ ครูบาอาจารย์เพิ่นก็นั่งเบิ่ง นั่งบอกนี่แหละตัวใด แซ่บแล้ว เจ้ายังบ่ได้สุกเนาะยังดนอยู่จ้ะเนาะ พอจะจะได้อะไรสุก เจ้ายานมันอะไรบ่
เพื่อสิได้กินข้าวเนาะ เอาเจ้า นี่สังกะรีเพิ่นปิ้งเนาะ อันสิตำบักหุ่งนี่
เออยังตำบักหุ่งเนาะ
มันใหม่เหรอจ้ะนี่ ตรวจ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 
ได้จน ไม่รู้จีก่อนเดี๋ยวนั้นนี่นางเป็น
อืม
ตัวตัวอยู่
เออเป็นตะกินเลยเนาะ
โอ้ยแซ่บอาหารเฮ็ดเอง
เกือบบ่ได้กินข้าวแล้วเตาแตก อืมเตาแตกกินเอง นึ่งข้าวแตกตัว เกือบบ่ได้กินข้าว
นั่น ถ่ายพระอาจารย์นั่นแน่
พี่คงจะ
ตอนนี้กำลังสิตำบักหุ่งเนาะเพราะว่าครกก็ได้น้อย
เอาโว้ย
เข้าคือบ่แบ่งเอากินนี่
เอาไปสิอ่านให้ว่ามา
เออ บ่
น่ะ
ครกก็ได้น้อยแล้วนี่
นี่แหละคกบ่มีคก
อุตส่าห์ตั้งใจที่อ่านให้มูให้
บ่มีคกกันนี่แหละสิ
สุบเลยสุบเลย
ซุปนี่เลยแหละ
ขณะสิจับโทรศัพท์มือยังไม่จับมันราคาก็ระดับสามสี่ล้านนี่จับบ่ได้เลยโทรศัพท์เพิ่นเลย ก็เก้าจับบ่ได้โทรศัพท์เพิ่นเลยราคาสามสี่ล้านเลย
มันมัน
จับเราบุญเลยก็
เอา
ตกหน่อยหนึ่งก็ห้าล้าน
เอามือโลดนะ
เอาคนสิบสามออกเลยเด้
จับโลด
มือมันเปื้อนโบราณ นั่นแหละเราว่าว่าดุลเบิดเลยดุลเลย
อืม
บ่จับมันนั่นกินนี่
มอน้อยๆนี่
น้อยตายก่อนเลยจะรวบ
เอานี่
ไปน้อยไปเด้
เอาเผ็ดน้อยเลยเนาะเอาเผ็ดน้อยเดียวหนึ่งลาย
เอา
เครื่องปรุงน้อยพอ
เดี๋ยวบุง
ครกอันนั้นน้อยได้สะต้องได้ไปนี่แหละ พออยู่แล้วนี่
มันจะคนพาเรื่องค่ะ
สิเป็นหยังนี่ พระอาจารย์กองเพิ่นเนาะ
นำพา
นำพา
ปลาแดกไปเอาอีกปลาแดกนะใส่ใส่ปลาก็แกะปลาแดกนะ
เจ้าอาวาสเพิ่นได้เนี่ย
แกวะ
ก็ก็ว่าเห็นว่าก็จะได้บัวบัวให้แล้ว
แจงแล้วก็
<laughs> เจ้าอาวาส
แย่งซิ่งตำแหน่งบัวว่า อยากจ้างเลยเครื่องปรุงน้อย
สุดยอดเครื่องปรุงบุยังมีปันได
กูไปกราบแล้ว
ผักนัวผักเลย
ฮะ
อืม
นัวผักเลย
ปลาแดกพอบ่ ปลาแดกใส่ปลาแดกใส่ปลาแดกนี่
ชิมลองมึง
เออไปตะกินอะไรเนี่ย โมเมนบัวไลได้เนี่ย
บัว
ปืนให้ปืนให้แกะแกะปลาแดกตะเบิด
บัวยังเนี่ย
บัวบัวสวรรค์เหมือน
ไอ้ปืนให้
เออ
บัวไร่เลย
ปืนให้แกะปลาแดก
บัวสวรรค์
บัวสวรรค์ลักษี
ว่าบ่ต้องให้ไปช่วยเอาเงียนด้วยตนเอง
<laughs> บัวสวรรค์หลักสี่
พอพอ
พอพอ
โอ้สมณเณรนั่นล่ะ
เซฟ
แบบนี้เลยได้เนี่ย
มาหากัน
เออ
วันละไพ่วันละไพ่จะเห็นกันมาขอลงคลิปกูบ้าง
ไป ไปลง บอกว่ากาเอาลงเลย
เคย
เอาใส่อีก
เคยแซ่เลยเคย
ใส่อีกเนาะ
ฮะปลาแดก
ยังจะจางอยู่
ปลาแดกป่ะเอาก็ล็อก
มื้อนี้ก็ เมนูพิเศษเนาะตำบักหุ่งอันนี้แก้วอันนี้ก็ซีนหมูนะ ปอบัวเบิ่ง
ซีนโมเนาะหลังจากที่เฮ็ดแล้วก็เป็นแบบนี้เนาะ เออจะน้อยเบิ่งเอ้า นี่ สันข้าว
ถ่ายไม่ได้กล้องมันสิแตกไม่ต้องถ่าย
ตักอาหารเนาะตอนนี้
ถ่ายวิดีโอ
อืม
จะถ่ายวิดีโอ
อืม ตัก ตำบักหุ่ง สันในบาตร เจอจะตายใหญ่กว่าท้องเด้อ บ่ต้องแนม บ่ต้องแนมว่าสิเบิดบ่เบิดดอก มันยังหลายอยู่ อ่า โอ้จะน้อยแนมแล้วจะน้อยหมดเด้ว่ะ <laughs> เอาพอประมาณเนาะอ่าพอ พอบรรเทา เอาหลายอาหารก็ส่ำนี้แหละแต่ละมื้อก็ พอ บรรเทา เออใจเย็นๆอ๋อจะน้อยแนมอยู่เนาะ <laughs> เอาได้ไหมกับแกะ ฮะเอาบักหุ่งเออเอาเอาใจเย็นใจเย็น เออบ่เบิดดอกมันยังหลายอยู่เด้ ยังหลายอยู่นะ
บวงก็ได้มานำก็โดนพิธีตัด แล้วตะดัง
คู่เดียวอยู่ว่าผู้ละตอนผู้ละตอนนะ ฮะ โอ้เอาสองตอนบ่คู่แล้ว <laughs>
เอาไปซื้อเพื่อโมเพื่อกู้เบิ่ง
เอาหลายๆรถ สันข้าวคาบเดียวเนาะ
เขาบ่ห้าม
ตอนเช้าจะบ่ได้สันข้าว อ่าใส่ตอนเที่ยง คาบเดียวแล้ว สถานการณ์โควิด อ่า โอ้ขายดีแล้วข่อยตำ แซ่บเลยนะเนาะนะ สั่นเลย ไปมาแล้วก็สั่นเลยเนาะ อืม สั่นเข้าเลย
นั่งวัดเรือนะ
เรืออยู่บ่ฮะ
เรืออยู่วัดลายหนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่า โอ้